โอ้ย ใจไม่ดีเลย
ย้อนเขาเป็นสาเหตุหัวใจ น้องลำบากแห้งคักหลายที่ต้องลายโตปัญหา มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีไผ ได้สำหัวกับผู้ใหญ่แล้ว เรื่องของบ่ต้องหาบ่ต้องหา บ่ โสดก็เป็นสิแล้วมาอยู่ต่อแถว มาส่งก็ไว้สักทีลา ปลายฟ้า ให้เขาพายา บ่เกียบบ่คงบ่ต้องยา ระวางทางไอ้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น ไอ้เคยเป็นคน อยู่เคียงข้าง ใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบอกแม่นไอ สิพา น้องยา โอ้ยเอาแนวไหนเนาะบัดนี้เนาะ
เตรียมตัวนะจ๊ะ
โอ้โหสุดยอด
ใครโสดใครจริงขอเสียงหน่อยเร็ว เออเออ โสดแล้วเชื่อสิ ผู้สาวหัวเออขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลกเลยโน้ตเร็วอย่างไร แค่เป็นอาหารให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อพระในงานอย่าให้อย่าด่า รักลูกผัวอยู่ตลอดเวลา แต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายและงานหลายๆชุดชุด มันมีทางแก้ขอพูดสารนายกความจำเป็นยังเคยออกอาการช่วยเกิดน้ำกัน มาเดินมา
น้องไปอยู่ เพลงฟังก่อนน้องลืมบ้านนอกละลาพวกหัวไก่ ลืมละบอสาวน้อยบ้านไห้ ลืมละบอสาวน้อยบ้านไห้ลาพวกหัวไก่อยู่เทียงหน้ากาทง โอ้หัวลาคอยน้องกะมองไม่ยอมไม่ยอมน้องลืมดูเสีย ส่งมาน้อยน้องเคยได้ยิน ส่งมาน้อยน้องเคยได้ยินแม่ส่งโยพินเอาไม่ลืมได้เลยแม่ส่งโยพินเอาไม่ลืมได้เลย สวัสดีแม่แม่ทางบ้านหักสุขุสุขคนนะครับเด้อ ชา แม่หาอะไรมาให้หนูแน่บักดำมันแย่มันจำหนูกับอะไร แม่ดำไอ้แดงและบักไล แม่ดำไอ้แดงและบักไลมาจำหนูกับอะไรดูเบาไทยไฟมัน ใส่ยา
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ FC โตเกียวมิวสิกทุกทุกคนเลยนะคะ เราทำการแสดงเสร็จแล้วค่ะ วันนี้เราเล่นอยู่ที่นะคะ ขอบคุณร้านนะคะ ร้านตะวันแดง สาแสงเดือนอุดรธานีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณพี่พี่ FC โตเกียวมิวสิกมิวสิกทุกคนนะคะ ที่มาเชียร์อ่า หน้างานแล้วก็ทางออนไลน์ด้วยนะคะ เรากำลังจะเตรียมตัวกลับขอนแก่นกันค่ะ เพราะว่า พรุ่งนี้เรามีงานอยู่ที่สระบุรีนะคะ วัดถ้ำวิมานแก้วนะคะ สระบุรีพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะ รับชมผ่านกลุ่มปิด อี พี ที่ เก้าสิบสอง นะคะ แม่ๆฝากแม่ๆทางไกลทางออนไลน์ด้วยนะคะ เข้ากลุ่มไปนั่งรอกันได้เลยค่ะ อี พี เก้าสิบสอง นี้จะรับชม สอง วันนะคะ คือวันที่ สิบ ที่ที่ที่ผ่านมาแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งจ้า เดี๋ยวจะอัปเดตผ่านหน้าเพจค่ายอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ บ๊ายบาย